รีวิวตำแหน่งงาน New Model Engineer หรือวิศวกรผลิตภัณฑ์ใหม่ มีรายละเอียดทำงานอย่างไรบ้าง สวัสดีครับผม AdisakBanpot Aluminum High Pressure Die Casting Expert หรือผู้เชี่ยวชาญกระบวนการหล่อขึ้นรูปอลูมิเนียมด้วยแรงดันสูง ผมหวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อย หากมีข้อมูลใดผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม หน้าที่หลักๆของ New Model Engineer หรือวิศวกรผลิตภัณฑ์ใหม่ ในแต่ละองค์กรก็จะมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปตาม product ขององค์กรนั้นๆนะครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะขออ้างอิงไปที่ Automotive Parts สำหรับหน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆของ New Model Engineer คือต้องดูแลปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายในองค์กรโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ประเมินกระบวนการผลิต ความสามารถในการผลิต วางแผนการผลิต และออกแบบการผลิต เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า และทันตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ 2. ทำการประเมิน Product Drawing และ Specification และมาตรฐานต่างๆ จัดทำ Feasibility of Drawing จัดทำ DFM Design for Manufacturing และทำการจัดทำ Master Schedule Plan 3. รับผิดชอบในการปรับปรุงพัฒนา Development Trial Monitoring Result สรุปผลการทดลองนำไปเป็นมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Condition Parameter Standard Inspection Standard Packaging Standard Work Instruction Process Flow Chart FMEA Control Plan APQP PPAP และเอกสารอื่นๆ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า 4. เป็นผู้นำในการดำเนินโปรเจกต์และเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อให้โปรเจกต์ดำเนินไปอย่างราบรื่น และในกรณีที่โปรเจกต์มีปัญหาเกิดขึ้น ก็ต้องเป็นผู้นำในการดำเนินแก้ไขปัญหาอีกด้วยนะครับ หลังจากที่โปรเจกต์สามารถ Mass Production ได้แล้ว ยังต้องทำการปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ นั่นก็คือการทำ Continuous Improvement นั่นเอง สรุปคือหน้าที่หลักๆของ New Model Engineer ก็คือมีความรับผิดชอบในการปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงสามารถผลิตให้ลูกค้าได้ตามความต้องการและทันตามเวลาที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับสำหรับคุณสมบัติหลักๆของตำแหน่งงาน New Model Engineer มีดังนี้ 1. ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้องหรือเทียบเท่า 2. มีประสบการณ์ในการสายการผลิต กระบวนการผลิต และควรมีความรู้ความสามารถในผลิตภัณฑ์ขององค์กรนั้นๆนะครับ เช่น โรงงานผลิตรถยนต์ก็ควรมีประสบการณ์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นต้น 3. มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้อย่างดี ทำงานภายใต้ความกดดันได้ดี และมีความสามารถในการจัดการโปรเจกต์ได้ 4. มีความรู้ในมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ISO IATF ระบบคุณภาพต่างๆ ระบบอนามัยและสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย 5. มีความรู้ความสามารถในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office AutoCAD 3D Model โปรแกรม และโปรแกรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Engineering เป็นต้น New Model Engineer สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็น Engineering Manager และเป็น General Engineering Manager และเป็น Director และเป็น Plant Manager และเป็น CEO ตามลำดับ